วันหนึ่งท่านติชนัทฮันมาที่อยู่ที่บ้านป้าเช้าวันหนึ่ง ท่านเรียกไปแล้วท่านบอกว่า "I want you to write on your fear of death." ฉันอยากให้เธอเขียนเกี่ยวกับความกลัวตายของเธอ
ถ้าจะให้คุณยายสอนหลานสักหนึ่งอย่างมีอะไรอยากจะสอนบ้างครับ
จะเรียกว่าสอนหรือจะให้ รู้และสงสัยด้วยตัวเอง หลายปีมาละ10 ปีมาละ10 กว่าปีมาละ ป้ามีฝัน ที่มันซ้ำซ้ำซ้ำอันนี้เขียนไว้ในบทความเล่าไว้หลายแห่ง แต่คิดว่าผู้ที่ รับฟังแล้วเนี่ยต่างคน ต่าง take away กันคนละแบบ <laughs> นะเอาละดูซิว่าเอมจะ take away ยังไงดีไหม
ฮะ
โอเค ป้าจะฝันซ้ำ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 นะ ว่าไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง แล้วก็ สามีหรือลูกหรือใครหรือเพื่อนที่มาด้วยหายไป แล้วเราอยู่คนเดียวในที่ที่ ไม่รู้ ว่าอยู่ที่ไหนตรงไหน no idea ไม่มีความเข้าใจหรือรู้เลย สอง เขาจะกลับมาหรือเปล่า ก็ไม่รู้ สิ่งที่ทำในฝันนะ คือตบกระเป๋าข้างนี้ หาโทรศัพท์ ไม่มี ตบกระเป๋าข้างนี้ หาเงินหาสตังค์ ไม่มี อยู่ที่ไหนอ่ะฉันก้าวไปข้างหน้าหรือฉันไปข้างๆ หรือฉันถอยหลัง ฉันไปอย่างนี้เท่ากันหมดเลย เพราะมันอยู่ในความไม่รู้ วันหนึ่งท่านติชนัทฮันมาที่อยู่ที่บ้านป้าเช้าวันหนึ่ง ท่านเรียกไปแล้วท่านบอกว่า "I want you to write on your fear of death." ฉันอยากให้เธอเขียนเกี่ยวกับ ความกลัวตายของเธอ งงเลย เรียกไปพูดอย่างเงี้ย ถามว่าเขียนยังไง ท่านบอกว่าให้เริ่ม แล้วมันจะมาเอง นะ อันนี้ก็ป้าก็เริ่มเขียนบทความบทเนี้ย ได้รับการแปลเป็นภาษาอื่นด้วย แล้วก็อะไรนะฮะคนก็อ่านเยอะ พอมันเขียนแล้วมันงอกค่ะ
ฮะ
มันงอก เรื่องของความกลัวตาย โอ้ ความฝันนี้มันขึ้นมาเลยนะ อ๋อ เราไม่เคยรู้เลยว่าความฝันนี้คือความกลัวตาย
อืม
มันงอกออกมาจากข้างในตัวเราเองเนี่ยได้อย่างไรนะ
ฮะ
เสร็จแล้วก็มันก็งอกต่อว่า อ๋อ สิ่งแรกที่เราหาเมื่อเราไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนไม่มีใครช่วยเหลือเราได้เนี่ย คือความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์คือ หาเพื่อน หาสามีหาลูกหาอะไรอันนี้เงิน เราชินเหลือเกินกับการสามารถที่จะซื้ออะไรก็ได้ที่จะซื้อตั๋วรถไฟก็ได้ที่จะซื้ออะไรกินก็ได้มันทำให้เราสามารถที่จะจัดการชีวิตเราได้เมื่อกี้นี้ เอมพูดถึงเศรษฐกิจ
ฮะ
โอเคมันสำคัญใช่ไหมมันกลายเป็นสัญลักษณ์ ของความสามารถที่จะจัดการและควบคุมอะไรต่ออะไรในชีวิตได้ มันอาจจะ นอกเหนือไปกว่า เงินเนี่ย ไอ้เรื่องการควบคุมเนี่ยมันมีได้หลายอย่างเลย ป้าสามารถที่จะ ควบคุมตัวเองที่จะลุกขึ้นและเดินออกจากห้องนี้ได้นี่ก็เป็นเรื่องของการ สามารถควบคุมและสามารถจัดการ
ฮะ
นะฮะโอเค วางเอาไว้นะอันนี้อย่างที่สอง อย่างที่สามคือ ฉันไม่รู้อะไรเลยไม่รู้อะไรเลยนะฮะ ความรู้ใช่ไหม
ฮะ
โอเค ป้าเขียนไปแล้วบทความเนี่ยมันออกมาอย่างสวยงามเลย มันออกมาได้ไงไม่รู้ ป้าเห็นเลยว่า ชีวิตมนุษย์ไอ้ตัวกูเนี่ยตัวฉันเนี่ยไอ้ฉันเนี่ย มันมีเสาค้ำยันสามอย่างที่มันทำให้เป็นฉัน
ฮะ
เสาค้ำยันนั้นคือหนึ่งความสัมพันธ์คือเสาสามเสาคือความสามารถที่จะควบคุมทั้งทางด้านกาย ทั้งทางด้าน การที่จะทำอะไรสร้างอะไรอะไรต่ออะไรไปไหนโอเค อันที่สามเสาอันที่สามคือความรู้ที่เบสิกมากเลยรู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนรู้ว่าอะไร เอ็มขาพูดอย่างเงี้ยนะเอ็มต้องใช้เวลาไปนั่งในห้องของตัวเองสักชั่วโมงแล้วพิจารณา
ฮะ
ว่าทั้งชีวิตเนี่ย ที่มันเป็นตัวกูเนี่ย มันมีแค่เสาค้ำยันสามอย่างนี่เองอะ
อืม
อย่างใดอย่างหนึ่ง ถูก ดึงออกไป ไอ้ตัวกูล้มเลย
ฮะ
ถูกไหม โอเค ป้าเขียนไปเขียนไปมันชัดเจนขึ้นตลอดชัดเจนกับตัวเองนะฮะ แล้วตัวกูคืออะไร สมมุติ ป้าถามเอมว่าเอมคือใคร
ฮะ
คืออะไร ตอบมาคำหนึ่งคำเดียว
เอ็มเป็นเอ็มคือโหเอ็มคือ คนทำงาน
นั่นเป็นแค่ สถานภาพ ใช่ไหม เป็นสถานภาพของยู You เป็นคนทำงานอะ โอเค not you อะมันไม่ใช่เอ็มอะเอ็มตอบมาใหม่
เออคือ ตอนนี้รู้สึกว่าคือความว่างเปล่า
โอเค you คิดว่า you คือความว่างเปล่า นั่นคือความคิดของ you ใช่ไหม
อ่า
ใช่ป่ะ
อ่าฮะ
โอเค ความฉลาดของ you ใช่ไหม ที่ you ตอบอย่างเงี้ย
มาจากสมอง
อ่ะโอเค
อ่า
ความคิด intellect ของคุณ ตอบมาใหม่
คือลูกชายคนกลาง
<laughs> นั่นคือสถานภาพในครอบครัว is not you ใช่ปะ
ฮะ
มันเป็นของคุณทั้งสิ้น สถานภาพของฉัน สถานภาพในครอบครัวของฉัน nothing
ฮะ
โอเค then what is you อ่ะ
ยอมแพ้แล้วฮะ
<laughs> คือสรุปแล้วเนี่ยไอ้ความกลัวการสูญเสียทุกอย่างเนี่ยนะ คือความกลัวตายหรือเปล่า
อืม
เพราะความตายคือสิ่งที่เราไม่รู้ ไม่รู้เลย เราไม่รู้แม้กระทั่ง <laughs> เราไม่รู้แม้กระทั่ง มันคืออะไรจริงๆด้วยซ้ำ
ฮะ
เพราะฉะนั้นคำตอบของป้าในบทความนั้น ว่าฉันพบแล้วว่าอะไรคือความกลัวตาย คือความกลัวที่จะก้าวไปสู่ ความไม่รู้อะไรเลย
มีอะไรอยากบอกกับคน วัย วัยทำงานมั้งครับ35 45 45เนี่ยครับ
คือใช้ชีวิต อย่างที่มันเป็น คือว่า ทำให้มันดีที่สุดและเราเห็นว่ามันดีที่สุดและจะทำให้งอกเงยที่สุด งอกคำว่างอกเงยอย่างงดงาม ที่สุด อย่า ฝันนะโอเค แต่อย่าตะกายเกินไปนัก
ฝันน่ะโอเคแต่อย่าตะกายเกินไปนัก
ฝัน
อย่าทำเกินตัวปะครับ
แต่อย่าตะกายฮะ
อืม
คือ just เดินไป step ต่อ step ต่อ step และ ทุก ทุกก้าวต่อก้าวต่อก้าวแล้วแต่ละก้าวนั้นนะมันมีความหมายในตัวของมันเองอย่างมหาศาลเลย
อ่า
ฝากเอาไว้อย่างนี้ค่ะเพราะว่าตั้งความฝันเอาไว้ตั้งภาพเอาไว้ตั้ง goal เอาไว้ แล้วก็ก้าวไปทางนั้น แต่มันจะถึงหรือไม่ถึงมันไม่มีใคร การันตีได้อะใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ว่ามันจะถึงหรือไม่ถึงเนี่ยนะ ไอ้แต่ละก้าวนั่นแหละก็คือเพชรของคุณนั่นแหละ ป้าว่า